แสงสว่างในวันที่ชีวิตติดที่เดิม สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์หลังเขา ในวันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องที่อาจจะใกล้ตัวใครหลาย ๆ คน นั่นคือเรื่องของการติดอยู่ในวังวนเดิม ๆ ของชีวิต ไม่ว่าคนจะอายุ 30 หรือ 40 ปีก็ตาม หลายคนอาจจะรู้สึกว่าชีวิตทุกวันเหมือนกำลังฉายหนังเรื่องเดิมซ้ำๆ เงินเดือนที่เข้ามาก็ผ่านมือไปอย่างรวดเร็ว วันหยุดก็หมดไปกับการเลื่อนดูหน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็กลับไปทำงานในวันจันทร์อีกครั้ง ความฝันในวัยเด็กที่เคยมี ก็ถูกเก็บไว้ในลิ้นชักที่ถูกลืมไปแล้ว ใช่ไหมครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น อยากให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ คุณยังไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ก้าวแรก การยอมรับความจริง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการยอมรับความจริงครับ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการที่เรามองเห็นสถานการณ์ตามที่เป็นจริง หลายคนอาจจะรู้สึกเจ็บปวด ที่ต้องยอมรับว่าชีวิตตัวเองยังไม่มีความก้าวหน้า เพราะเรามักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ๆ ที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จมากกว่า แต่การยอมรับความจริงนี่แหละ จะช่วยปลดปล่อยเราจากความกังวล และทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้จริง ๆ เหมือนที่นักปรัชญาอย่างมาคัส ออเรเลียสบอกไว้ว่า ความสุขในชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพของความคิดของคุณ ซึ่งถ้าคุณอยากทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้น ลองหาหนังสือดีๆ อย่าง Thinking Fast and Slow ของ Daniel Kahneman มาอ่านดูนะครับ เพราะหนังสือเล่มนี้จะเปิดเผยให้เห็นว่า สมองของเรามีสองระบบความคิดที่ต่างกัน คือ ระบบที่คิดเร็ว และระบบที่คิดช้า ซึ่งการทำความเข้าใจสองระบบนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น และเข้าใจพฤติกรรมของตัวเองได้มากขึ้น ก้าวที่ 2 จุดประกายไฟในตัวเรา เมื่อยอมรับแล้วก็ถึงเวลามาจุดไฟในตัวเรากันอีกครั้งครับ ผมมีแนวทางง่าย ๆ มาฝาก หยุดเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น สื่อสังคมออนไลน์อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตตัวเองด้อยกว่าคนอื่น เพราะสิ่งที่คุณเห็นคือภาพตัดต่อของชีวิตที่เลือกแล้วของคนอื่น ซึ่งไม่มีใครโพสต์เรื่องความล้มเหลวของตัวเองหรอกครับ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนมุมมองเรื่องนี้ ผมแนะนำหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck ของ Mark Manson ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตได้โดยไม่ต้องแคร์ความเห็นของคนอื่นมากเกินไป เพราะหนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณรู้จักจัดลำดับความสำคัญในสิ่งที่ควรใส่ใจจริง ๆ และปล่อยวางในสิ่งที่ไม่สำคัญ เริ่มจากก้าวเล็กๆที่ทำได้จริง อย่าเพิ่งตั้งเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่อาจจะทำให้คุณท้อแท้ ลองใช้วิธีที่เรียกว่าไคเซนหรือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและค่อยๆเป็นค่อยๆ ไปดูครับ ถ้าอยากอ่านหนังสือให้มากขึ้น ก็เริ่มจากอ่านอย่างน้อย 5 หน้าก่อนนอนในทุกๆวัน การทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด ซึ่งเรื่องนี้ในหนังสือ Atomic Habits ของ James Clear ได้อธิบายไว้ได้อย่างน่าสนใจมากเลยครับ เพราะหนังสือเล่มนี้จะให้เทคนิคที่เป็นวิทยาศาสตร์ในการสร้างนิสัยที่ดี และเลิกนิสัยที่ไม่ดีได้อย่างยั่งยืน หาสิ่งใหม่ที่น่าตื่นเต้น ความรู้สึกเบื่อหน่ายมักมาจากการขาดความท้าทาย ลองหางานอดิเรกใหม่ๆ ที่ไม่เคยลองดูสิครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรืออาสาสมัคร มันจะช่วยให้คุณได้พบกับความสนใจและความสามารถที่ซ่อนอยู่ภายใน ดูแลสุขภาพกายและใจ การใช้ชีวิตที่วนลูปเดิมๆ อาจจะทำให้เราลืมดูแลตัวเอง การนอนหลับให้เพียงพอ การทานอาหารที่ดี และการออกกำลังกาย เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะถ้ากายไม่พร้อม ใจก็ยากที่จะมีพลังงานในการขับเคลื่อนชีวิต ซึ่งเรื่องนี้ในหนังสือ Why We Sleep ของ Matthew Walker จะทำให้คุณเห็นว่าการนอนหลับสำคัญต่อชีวิตเราแค่ไหน เพราะมันไม่ได้แค่เป็นการพักผ่อน แต่มันคือการฟื้นฟูทั้งร่างกายและสมองอย่างแท้จริง ก้าวที่ 3 การเงินและอิสรภาพ การเงินไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่คือเรื่องของอิสรภาพครับ หลายคนมองว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องน่าเบื่อ แต่หนังสืออย่าง The Psychology of Money ของ Morgan Housel ชี้ให้เห็นว่าความสำเร็จทางการเงินไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้ที่ซับซ้อน แต่ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราต่างหาก ลองเปลี่ยนทัศนคติจากการใช้เงินเดือนชนเดือน มาเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตดูนะครับ สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน นี่คือเกราะป้องกันทางการเงินที่สำคัญ ควรมีเงินสำรองอย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายที่จำเป็น จะลดความกังวลในชีวิตได้มากเลยครับ เริ่มลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องลงทุนในสิ่งซับซ้อน ลองศึกษาการลงทุนง่าย ๆ ที่คุณเข้าใจก็ได้ครับ อาจจะเป็นกองทุนรวม หรือหุ้นของบริษัทที่คุณคุ้นเคยก็ได้ การลงทุนไม่ใช่การเก็งกำไร แต่คือการให้เงินของคุณได้เติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจ ถ้าคุณอยากเริ่มต้น ผมแนะนำหนังสือ The Intelligent Investor ของเบนจามิน เกรแฮม ที่เป็นคัมภีร์สำหรับการลงทุนที่เข้าใจง่าย และสอนให้คุณลงทุนอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่ตามกระแส ก้าวสุดท้าย ตามหาความฝันในวัยเด็ก ความฝันในวัยเด็กอาจดูเป็นเรื่องที่ไม่จริงจัง แต่การกลับไปทบทวนว่าตอนเด็กๆเราเคยอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร ก็เหมือนกับได้กลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนที่บริสุทธิ์ของเราอีกครั้งครับ ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลาออกจากงานเพื่อไปเป็นนักดนตรี แต่คุณอาจจะแค่ลองหยิบกีตาร์เก่าๆที่เก็บไว้ ขึ้นมาปัดฝุ่น แล้วเล่นมันอีกครั้งในวันหยุด การทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณเคยรัก จะช่วยให้คุณได้กลับมาพบกับความสุขที่เคยมี และอาจเป็นประตูสู่ความฝันใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้อยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่า คุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ และการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากสิ่งใหญ่โตเสมอไป แต่เริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวันอย่างสม่ำเสมอ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกัน จะเป็นกำลังใจให้คุณเริ่มต้นเดินทางในบทใหม่ของชีวิตที่สดใสกว่าเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ